ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะฮะผมก็คุยกับ แฟนๆรายการมานะฮะวันนี้ก็ <coughs> จะคุยเรื่องมะม่วงอีกสักวัน นะครับ คือคำถามจากแฟนรายการมา บอกว่า อาจารย์ครับ ผมเห็นเดี๋ยวนี้เขาปลูกมะม่วง ต้นเล็กๆมันจะให้ผลผลิตหรือครับ และ ผมควรจะปลูกมะม่วงต้นใหญ่แบบสมัยก่อน หรือควรจะปลูกมะม่วงต้นเล็กจึงจะดีครับ อ่าอันนี้ก็เป็นคำถามโดยโดยสรุปนะฮะว่าอย่างนี้คืออย่างนี้ครับแฟนๆรายการที่เคารพครับ สมัยก่อนเนี่ย เวลาเราปลูกมะม่วงเนี่ย เราจะปล่อยให้เป็นมะม่วงต้นใหญ่โตมโหฬาร ด้วยเหตุผลว่า ส่วนหนึ่ง เราใช้ร่มเงา ประการที่สอง เราก็ใช้ ประโยชน์จากไม้มะม่วงเวลาต้นมันใหญ่ๆ เราก็มาผ่าไม้ทำเป็นพื้น นะอย่างที่บ้านผมก็มีไม้ม่วงต้นแผ่นใหญ่เลย นะครับ และที่สำคัญคนสมัยก่อนก็ ปีนป่ายต้นไม้เก่ง อีกประการหนึ่งก็คือว่า เขาไม่ได้ปลูกมะม่วงไว้สำหรับเพื่อการค้าขายหรือส่งออก คือปลูกไว้กิน มันร่วงลงมาก็กิน มันเน่าก็ทิ้งโยนลงน้ำ โยนลงน้ำแมลงมันก็ไปตายในน้ำ น้ำก็กลายเป็นปุ๋ยไป แล้วก็ที่สำคัญ เหลือ กินไม่หมด เขาก็เอาไปกวน เป็นมะม่วงกวน นะครับ ก็ก็เป็นแบบนั้น แต่ต่อมาเนี่ย การปลูกมะม่วงเราเริ่ม ทำเป็นสวน เก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อการค้าขายอย่างเป็นระบบ นะฮะ และ หลังสุดเนี่ยจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยภาควิชาพืชสวนเนี่ย เขาก็เรียกว่าการปลูกมะม่วงระยะชิด การปลูกมะม่วงระยะชิด ก็คือใช้ระยะ สี่คูณสี่ เมตร บางคนก็ สามคูณสาม แต่ผมว่าดีที่สุดก็คือ สี่คูณสี่ นะครับ หรือบางคนเดี๋ยวนี้ผมเห็น สามคูณสาม สองครึ่งยังมีเลย แต่ว่าถ้าระยะคุณยิ่งชิด ต้นคุณก็จะใหญ่โตมากไม่ได้ อ้าว คราวนี้ก็มีคำถามว่า เอาแล้วทีสมัยก่อนเนี่ย ทำไมก็ปลูกมะม่วงปล่อยต้นใหญ่ๆได้ สมัยก่อนเราปลูกมะม่วงตามธรรมชาติครับ เราไม่ได้ฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดศัตรูพืช เราได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้น แต่เดี๋ยวนี้เรารู้ ว่ามันมีเพลี้ยจักจั่นมะม่วง มันมีโรคแอนแทรคโนส มันมีโรคราแป้ง มีหนอนกินช่อ นะฮะ อ่า แล้วก็มีเพลี้ยไฟ ถ้าจะฉีดต้นสูงๆแบบนั้น มันก็ต้องใช้แรงดันสูง ต้องใช้ปั๊ม นอกจากใช้ปั๊มแล้ว เวลาฉีดพ่น สารเคมีก็ฟุ้งกระจายไปทั่วหมด ซึ่งอย่างนั้นถ้าเป็นมุกเนี่ยเราไม่ทำนั้นในยุคปัจจุบันเนี่ย เวลาเราปลูกผลไม้เนี่ย เราก็จะปลูกโดยที่ รักษา ความสูงเอาไว้ และถ้าท่านไปสังเกตนะครับ ระยะที่เหมาะสมเนี่ย ก็ควรจะอยู่ไม่เกิน สามเมตร สามเมตรเพราะอะไร เพราะตัวเราเนี่ย มันก็สูงประมาณสัก อ่า ผมตีให้ เมตรครึ่งก็ถือว่าเตี้ยแล้ว ตีเท่าว่าสองเมตร สองเมตรเรามีเก้าอี้ แบบขายาว นะ ขากลางๆ เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู เอามาต่อ อีกหนึ่งเมตร สามเมตรเราเอื้อมมือถึง เราห่อผลผลิตได้ เราฉีดยูกฉีดยา เราทำได้ง่ายๆเลยครับ เราจะห่อผล เราจะเก็บผลผลิต มันง่ายไปหมดแล้วครับ งั้นท่านไปดูฮะ ถ้าถ้าเป็นสวนเก่านะ ท่านไปดูชมพู่เพชรบุรี ใช่ไหมฮะต้นใหญ่ เวลาจะเก็บผลผลิตต้องต่อนั่งร้านเป็นไม้ไผ่ตกลงมาก็แย่เลย แต่เดี๋ยวนี้ท่านเข้าไปดู สามพรานบ้านแพ้วสมุทรสาคร นะครับ เวลาเขาปลูก ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงไม่ว่าจะเป็นชมพู่ ไม่มีหรอกครับ ต้นที่สูงเกินสามเมตรไม่มี ส่วนมากก็สองเมตรครึ่งสามเมตรทีนี้พอต้นมันไม่สูงมาก ระยะ เราก็กะประมาณว่าจากโคนต้นมันแผ่ชายพุ่มไปเท่าไหร่ ถ้ามันแผ่ชายพุ่มออกไปหนึ่งเมตรครึ่ง นะ ข้างนู้นก็มาเมตรครึ่งอย่างนี้เราก็ปลูกระยะ สามคูณสามได้ ด้วยการรักษาทรงต้นไว้ สมัยก่อนต้นใหญ่อาจจะได้ผลผลิต มากแต่ผลผลิตอาจจะไม่ได้คุณภาพ แต่ในปัจจุบันเราปลูกมะม่วงต้นเล็ก นะแต่เราไม่เรียกต้นเตี้ยนะเราเรียกว่าปลูกมะม่วงระยะชิด แต่การได้ผลผลิตเนี่ย ต่อต้นมันอาจจะไม่เทียบต้นใหญ่แต่หลายต้นรวมกัน มันก็ได้มากกว่า ผลผลิตดีกว่า การดูแลรักษาง่ายกว่า ห่อก็ง่ายเก็บผลผลิตก็ง่าย นะฮะ และการปฏิบัติการที่จะทำจะตัดแต่งกิ่งมะม่วงหลังจากเราเก็บผลผลิตแล้ว มันง่ายไปหมด นะครับนี่ก็คือการปลูกมะม่วงแบบระยะชิดแต่อันนี้เขาปลูกกันเป็นการค้านะครับ แต่สำหรับคนที่ อยู่กับบ้านกับช่อง นะปลูกต้นไม้แบบผสมผสานปลูกแบบป่าๆหน่อย ไอ้อย่างนั้นไม่ต้องไปกะระยะเลยครับ นะไม่ต้องกะระยะ ระยะเท่าไหร่ก็เอาไอ้ต้นไหนอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้มันก็ตายไปมันก็เป็นธรรมชาติแบบนั้น แต่ถ้าจะปลูกแล้วก็ควรจะทำให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ผมเองเนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ผมจะมักจะปลูกต้นไม้เพื่อการศึกษา ปลูกเพื่อดู บางทีก็แกล้งต้นไม้ บางทีก็ทำไม่ถูกวิธีเพื่อจะเห็นผล เอาแล้วก็เอามาถ่ายรูปไปโชว์อะไรอะไรต่างๆเหล่านี้ แต่ว่าจากนี้ไปเนี่ย ก็เรียกว่าช่วงสุดท้ายของชีวิตแหละ ก็ว่าจะปลูกต้นไม้ต้นไร่เพื่อที่จะเอาไว้เป็นสมบัติของลูกหลานละ ผมไม่อยู่ลูกหลานก็จะมีมะม่วงกินจะมีส้มโอกินจะมี ไผ่กินอะไรอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้เขาเรียกปลูกแบบระบบทำมาค้าขาย นะเพราะฉะนั้นถ้าให้ผมเลือกนะระหว่างมะม่วงปล่อยต้นสูงต้นใหญ่กับ มะม่วง ระยะชิด ผมแนะนำปลูก ระยะชิดดีกว่า แต่การปลูกมะม่วงระยะชิดทีแบบนี้ ปุ๋ยถึง น้ำถึง การควบคุมแมลงศัตรูและก็โรคพืช ต้องถึงครับ เพราะว่าถ้าปลูกแบบนี้จะไปปล่อยปละละเลยไม่ได้ แล้วเดี๋ยวนี้แมลงมันระบาดทั่วไปหมด เพราะอะไรอะเพราะว่าคุณก็ปลูกผมก็ปลูก และปัญหาใหญ่ในบ้านเราก็คือไอ้คนนี้ดูแลดีไอ้คนนั้นไม่ดูแลก็ปล่อยปละละเลยเอาไว้ นะครับอ่ะพี่น้องครับนี่คือคำถามที่บอกว่าควรจะปลูกมะม่วง ต้นเล็กๆหรือต้นใหญ่ๆดี นะแต่ว่าคนที่เขาปลูกมะม่วงแล้วเขามีรายได้ดีกว่าคนที่ปลูกเพื่อเอาผลผลิตนะ ก็คือเขาถี่กว่านี้อีก เขาปลูกระยะต้นหนึ่งเนี่ยเม็ดเม็ดครึ่ง ห่างกันเม็ดครึ่งนั้นน่ะคนโอ้แล้วมันจะได้ลูกเหรอเขาไม่เอาลูกครับ เขาเอากิ่งครับ งั้นเวลาต้นเริ่มจะโตเขาตัดยอด ตัดยอดมันก็โตใหม่มันก็แตกกิ่งกระโดง พอมีกิ่งกระโดงที่เหมือนเสากระโดงเรือเนี่ยนะ เขาก็เอาเมล็ดที่เพาะไว้ แล้วก็มาทาบ นะฮะเพื่อที่จะทำกิ่งพันธุ์มะม่วงขาย นะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะทำมะม่วงแบบนี้ท่านก็ควรจะมั่นใจนะว่ามะม่วงของท่านเนี่ย มันเป็นต้นพันธุ์ดีนะ อ่าแล้วเราก็ขยายพันธุ์ขยายพันธุ์แล้วก็ส่งขาย แต่ถ้าว่าถึงโดยธรรมชาติของมะม่วง ทั้งต้นเนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่าทุกกิ่ง ในต้นเดียวกัน มันจะเหมือนกันหมด เหมือนสมัยหนึ่งเรามีมะม่วงน้ำดอกไม้ ซึ่งก็มีนิสัยถวายคือออกดอกเก่ง นะ เราก็เอามาคัด น้ำดอกไม้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามจนเบอร์ยี่สิบ เห็นไหมและที่สุดเราก็คัดน้ำดอกไม้เบอร์สี่เห็นไหมฮะเพื่อปลูกเป็นการค้า อันนี้ก็หมายความว่ามันก็มีความแปรเปลี่ยนแปรปรวนก็เหมือนกับมะม่วงหลากหลายพันธุ์เช่นน้ำดอกไม้มัน ก็ กลายร่างมาจาก เคียวเสวยนั่นเอง นะครับอ่ะใครมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับมะม่วงถามมานะเพราะผมก็คุยกับท่านมาทั้งสัปดาห์เราก็จะไปพืชอื่นบ้างนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สารกำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสารอินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร